ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ กินครึ่งนะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ตามในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอสรุปผลในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก วี พี เป็นที่น่าพอใจอยู่ในแดนบวก ยินดีกับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี ด้วยนะครับ แอตแลนตาสูง นับ สี่ กินเต็มลิเวอร์พูลในช่อง YouTube กินครึ่ง วัตฟอร์ดต่ำ สองจุดห้า กินเต็ม เรอัลมาดริดต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียครึ่งให้ทั้งหมด สี่ บิน กินเต็ม สาม บิน เสียครึ่ง หนึ่ง บิน ยังไงก็บวกนะครับ ยินดีกับสมาชิกในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก วี พี ด้วยนะครับ ให้แบบไหนลงแบบนั้น เสียที่อื่นมาเอาคืนแก่เฮียหยวน เป็นคำพูดที่เฮียหยวนยังยืนยันคำนี้ตรงไปตรงมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ แอด ลีกา แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ สนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้ามา ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก วี พี แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน มาครับมา มาอยู่แบบพี่น้อง แบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี พี ครับ ครับ วันนี้ยังเป็นนัดกลางสัปดาห์ในศึกรอบแบ่งกลุ่มถ้วยใหญ่ที่สุดในยุโรปเป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กลุ่ม ดี ระหว่างการเจอกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอไลป์ซิกของบุนเดสลีกาเยอรมันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่เวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรา หน้าเสือเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า หรือราคาเสมอควบครึ่ง ไลป์ซิกนัดแรกเก็บสามคะแนนเต็ม ชนะ มาได้สองประตูต่อศูนย์ ส่วนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดชนะปารีสแซงต์แชร์แมงมาสองประตูต่อหนึ่ง ทำให้พวกเขาทั้งสองทีมมีสามคะแนน ในกลุ่ม เหมือนกัน มาดูการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไลป์ซิกกันนะครับ ว่าวันนี้ทั้งสองทีมจัดชุดผู้เล่นและระบบการเล่นแบบไหนลงเจอกัน วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยทิ้งกองหน้าตัวเป้าถึงสองตำแหน่ง และฟอร์ดยังเป็นกองหน้าตัวความหวังให้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ค่าเฉลี่ยเขาอยู่ที่ คะแนน แปดจุดศูนย์สี่ ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่เยอะมากสำหรับนักเตะของยูไนเต็ด ส่วนไลป์ซิกมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง โดยเน้นกองกลางถึง ห้า ตำแหน่งและทิ้งกองหน้าตัวเป้าไว้เพียงตำแหน่งเดียว ไลป์ซิกเป็นทีมที่เน้นเกมรุกเต็มตัว แต่วันนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกพวกเขาคงเล่นนอกบ้านแบบรัดกุม ไม่ได้ก็จะไม่ยอมเสีย เล่นเน้นรับลึกและคอยสวนกลับตามสไตล์บอลรองและทีมมาเยือนอย่างเยอรมัน มาดูสถิติตารางคะแนนในกลุ่ม H ไลป์ซิกแข่งมาหนึ่งนัด ชนะหนึ่ง ยิงได้สอง เสียศูนย์ ชนะอิสตันบูลบูซอเซปส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะปารีสแซงต์แชร์แมง กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม ที่มีทีมเต็งถึงสามทีมอยู่ใน กลุ่มด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ไลป์ซิกแมนยูและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงส่วนฟอร์มการเล่นสามนัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอเชลซี ชนะปารีสและก็ชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามนัดหลังสุดแมนยูทำผลงานได้ดีมากนะครับ ชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่ง ส่วนไลป์ซิก ไลป์ซิกพวกเขาสามนัดหลังสุด ชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ชนะบูซอเซปแล้วก็ชนะเอาส์บวก ไลป์ซิกมีผลงานที่ดีมากนะครับในฤดูกาลนี้สามนัดหลังสุดพวกเขาเก็บเก้าคะแนนเต็มถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับฟอร์มการเล่นของไลป์ซิก แต่ด้วย การเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลรอบคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม H เป็นการเจอกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอไลป์ซิก แมนยูนัดแรกกุนชาถือว่าแก้เกมได้ดีมากนะครับสำหรับการไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงทำให้พวกเขาเก็บสามคะแนนแรกมาได้ และวันนี้พวกเขาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องถือความได้เปรียบ นักเตะเริ่มมี สปิริตและฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้น มีการเล่นแบบกระหายต่อชัยชนะ และเน้นเกมรุกมากขึ้นสำหรับสามนัดที่ผ่านมา ส่วนไลป์ซิกผู้มาเยือนพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมากสามนัดหลังสุดชนะรวด แต่วันนี้มาเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่เรื่องง่ายของไลป์ซิก ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราคา ศูนย์จุดสอง ห้า หรือราคาเสมอควบครึ่งเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถือความได้เปรียบที่เล่นในบ้าน นักเตะต้องการผ่านเข้ารอบ เลย และนัดนี้ถ้าเล่นและชนะพวกเขาก็จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของตารางคะแนน ถือความได้เปรียบในกลุ่ม H อย่างเห็นได้ชัดนะครับทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน มาสรุปช้าๆ ชัดๆ กันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกกลุ่ม S เป็นการเจอกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอไลป์ซิกจากแนวทางที่เฮียหยวนได้สรุปและวิเคราะห์ไว้ข้างต้น เห็นได้ชัดนะครับว่าวันนี้เฮียหยวนชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ยังถือว่าเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะฟอร์มไม่ดีแต่ก็ยังเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด พวกเขามีภาษีที่ดีกว่าทีมเยือนไลป์ซิกแน่นอน ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนให้กดต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า หรือราคาเสมอควบครึ่งเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ชอบไหมครับถ้าชอบให้กดตามถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่างเพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี ไอ พี ครับอย่าลืมนะครับคิดถึงการลงทุนคิดถึงเฮียหยวนนะครับทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโนที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆสนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้วเพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี แล้วนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี เฮียหยวนให้ทีเด็ดทั้งบอลไลฟ์สดและแนวทางในการลงทุนในทุกๆคืนมีทั้งสเต็ปตัวเน้นและไลฟ์สด ช่วงเสาร์อาทิตย์มีมวยไทยให้ ได้ได้ลุ้นกันทุกคนนะครับวันนี้เฮียหยวนฝากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า เป็นแนวทางที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ชอบก็จัดไม่ชอบสวนได้สวนเลยขอบคุณครับ